Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by LALAMOVE บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท ไว้ใจ LALAMOVE ได้เลย ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความจาก Alex Mather บอกว่า six immature decisions that will sabotage your progress นะ การตัดสินใจที่จะทำให้เป็นอุปสรรคกับการพัฒนาของคุณนะครับ ข้อที่หนึ่งไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธได้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่า สำคัญมากที่สุดอันหนึ่งนะผมก็แล้วจริงๆผมเองเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็พยายามหาวิธีการในการจัดการมาโดยตลอด คิดว่าช่วงหลังนี้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็รู้สึกมันพอฝึกพวกเอ่อ meditation เยอะๆอะไรเงี้ยนะฮะเราก็จะเห็นอารมณ์มากขึ้นมันก็พอที่จะเบรกได้บ้าง นะฮะหรือว่าบางทีก็ มีวิธีอื่นผมผมเคยนะบางทีผม ประชุมที่เป็นแบบ internal คือประชุมกันเองอะไรเงี้ยเราก็แบบ แบบมันมันรู้สึกว่าเรากำลังจะพูดสิ่งที่เราไม่อยากพูดออกไปแล้วเนี่ยนะถ้ามันสุดๆจริงๆนะผมก็จะขออนุญาตที่ประชุมบอกว่าผมขออนุญาต ออกไปข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาคุยใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่าแน่นอนการเดินออกไปมันก็ไม่ไม่สุภาพนะแต่ว่าผมคิดว่ามันดีกว่าดีกว่าการที่เราพูดอะไรไปที่เราจะเสียใจหรือว่าไปทำร้ายจิตใจคนอื่นภายหลังนะครับข้อที่สองบอกว่าการที่คุณ เลือกทำสิ่งที่เป็น instant gratification นะฮะก็คือของที่มันได้ความสุขเดี๋ยวนี้ แต่ว่ามันอยู่บนราคาที่ต้องจ่ายของอนาคตไม่ว่าจะเป็นความสุข หรือสุขภาพของคุณนะครับยกตัวอย่างเช่นการสูบบุหรี่เป็นต้น นะฮะการสูบบุหรี่เนี่ยมันได้ความพึงพอใจเดี๋ยวนี้ แต่ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในอนาคตเนี่ยนะการสูบบุหรี่เนี่ยมันทำลาย ทั้งสุขภาพแล้วก็จะเป็นความสุขของคุณด้วยเพราะว่าป่วยยังไงก็ไม่มีความสุขใช่ไหมครับ หรือว่าการที่เรา อ่ะเอาง่ายๆ สมมุติว่ายังเรียนหนังสืออยู่นะ การที่เราทะเลถลายไม่ยอมอ่านหนังสือไม่ยอมอะไรเงี้ยแล้วสอบได้คะแนนไม่ดีก็อาจจะไปเข้ามหาวิทยาลัยตอนปริญญาโทที่เราอยากเข้าไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าเพียงแค่เราขี้เกียจวันนี้เราขอถ่ายมือถือก่อนอะไรเงี้ย มันดันไปกระทบกับอนาคตเรื่องสำคัญของเราอย่างเงี้ยเป็นต้นอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงจริงๆของที่มันเป็น instant gratification คือความสุขเดี๋ยวนี้ที่กระทบกับอนาคตเนี่ยพวกเราค่อนข้างจะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องกับ สองสาม เรื่องเยอะๆหนึ่งคือเรื่องเวลา นะฮะ เช่นเราควรจะต้องทำอะไรแต่เราไม่ทำ นะ เพราะว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันมีความสุขเดี๋ยวนี้ก่อนเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยมันก็จะส่งผลกระทบว่าไอ้ไอ้สิ่งที่บางอย่างมันต้องสะสมด้วยการใช้เวลาในการทำยาวๆมันถึงจะสำเร็จเนี่ย เราก็จะไม่สำเร็จเพราะว่าเรานำไปทำอะไรที่มันได้ประโยชน์สั้นๆนะครับ หรือเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพจริงๆอ่ะ กินน้ำตาลเยอะเกินไปอะไรพวกนี้นะเราก็พอจะรู้อยู่แล้วหรือว่าอย่างเมื่อกี้ที่ตัวอย่างสูบบุหรี่อะไรเงี้ยนะฮะอันนี้มันก็กระทบกับระยะยาวด้วยเช่นกันแม้แต่กระทั่งการอดนอนนะฮะ อืม ก็อยู่ในหมวดนี้เหมือนกันอดนอนเพราะว่าอยากจะโอเคถ้ามีเหตุจำเป็นต้องอดนอนก็เข้าใจได้ไม่มีปัญหา แต่บางทีส่วนใหญ่เราอดนอนไม่ได้มีเหตุจำเป็นอะไรหรอกเราก็ ไถมือถืออะไรไปเรื่อยนะฮะคือมันไม่ได้มีประเด็นอะไรก็ต้องก็ต้องตัดตัดใจบ้างอันที่สามคือคุณล้มเลิกเร็วเกินไปนะฮะเหตุผลเพราะว่าคุณยังไม่เห็นผลของมันนะครับ ของบนโลกใบนี้ที่ควรค่าแก่ แก่การรอคอยแก่การได้มาเนี่ยนะฮะ บางทีมันใช้เวลามันจะไม่เห็นผลทันที บางทีเราล้มเลิกก่อนเพราะรู้สึกว่าโอ้ทำมาเดือนนึงแล้วทำไมยังไม่เห็นผลอีก เลิกดีกว่า นะครับยกตัวอย่างเช่น การออกกำลังกายนะฮะเพื่อให้เราหุ่นดีอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องใช้เวลานะฮะมันก็ต้องใช้เวลามันก็ไม่ใช่ว่าแบบมันจะเกิดขึ้นได้ภายในระยะสั้นๆนอกจากว่าคุณ แบบ ทำวิธีโหดมากๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันใช้เวลาทั้งนั้นนะครับ การจะเขียนหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งนะฮะ มันก็ ใช้เวลาการทำคอนเทนต์เองเนี่ยนะฮะกว่าจะมีคนดูกว่าจะมีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าทำวันแรกก็จะมีคนดูเลยหรือว่าทำเดือนแรกก็จะมีคนดูเลยนะฮะก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการที่เราล้มเลิกไปซะก่อนเนี่ยเพียงเพราะว่าเราไม่เห็นผลเร็วพอเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ อีกอันหนึ่งคือคุณทำให้ความกลัวหรือว่าความมีอีโก้ของเราเนี่ยหยุด คุณจากการ มี บทสนทนา ที่สำคัญนะครับ Tim Ferriss เขาเคยบอกไว้ว่า personal success in life can usually be measured by the number of uncomfortable conversations he or she is willing to have นะครับ บทสนทนาน่าอึดอัดใจเช่น การ บอก ให้ feedback คนตรงๆนะครับหรือการคุยกับคนที่เรารู้สึกกลัวนะครับหรืออายที่จะคุยด้วย หรือรู้สึกว่าเรา ห่างจากเขาเยอะอะไรคือมันมีหลายแบบนะบทสนทนาที่น่าอึดอัดใจเนี่ยนะครับ หลายครั้งเนี่ย ทำให้เราพลาดโอกาสที่ดีไปเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวการมีบทสนทนาน่าอึดอัดใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าคุณกำลังโตขึ้น ข้อต่อมาคือการเข้าสู่เอ่อเรียกว่าการข้อตกลงที่เป็นแบบ win lose อย่างชัดเจนนะครับโดยส่วนใหญ่คือเราเป็นคนชนะนะเราอีกคนอีกฝ่ายหนึ่ง แพ้ เราอาจจะได้ของที่เราอยากได้ ในตอนที่เราชนะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าเนี่ยตกลงกับใครแล้วมันเป็น win lose ตลอดเนี่ยวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องจ่ายราคาแพงมากเพราะว่ามันจะกลับมาของพวกนี้มันจะกลับมามันก็จะทำให้เราอ่ะเหมือนกับเจอเรื่องแย่ๆที่ไม่คาดฝันผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับในทางกลับกันก็ไม่ดีเช่นกันนะฮะถ้าเราถ้าเราเป็นฝ่ายเสียตลอดนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะแน่นอนสุดท้ายฮะคือเราต้องเป็นฝ่ายถูกตลอดเมื่อมีการถกเถียงกันหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามบางทีเป็นเรื่องเล็กๆด้วยซ้ำแม้กระทั่งเลือกร้านอาหารหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราต้องเป็นเราต้องเป็นฝ่ายถูกเราเคยชินว่า ไอเดียฉันจะต้องได้รับการนำไปปฏิบัติไอเดียฉันจะต้องได้รับการไปปฏิบัติของเพื่อนในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้แบบเนี้ยท้ายมันก็อาจจะมีคนทนคุณได้สักพักหนึ่งนะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคนก็จะไม่อยากอยู่กับคุณนั่นเอง ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by LALAMOVE บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน LALAMOVE แล้วได้เลย